ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ฟังก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางครม.ก็เลือกคำถามประชามติ สมควรมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ โดยทรงกกต.ก็เดินหน้าลงประชามติ พร้อมเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยทางครม.ก็เห็นชอบให้กำหนดวันออกเสียงประชามติต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ก็เป็นวันเดียวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐอย่างคุ้มค่า ลดภาระงบประมาณนะครับ รวมไปถึงอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน โดยไม่ต้องเดินทางมาใช้สิทธิ์หลายครั้ง พร้อมทั้งช่วยลดภาระการจัดการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำหรับประเด็นคำถามนะครับคุณผู้ฟังในการออกเสียงประชามติ แล้วก็ครม.ก็มีมติก็คือเลือกใช้คำถามที่ทางครม.กำหนด ซึ่งเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็สอดคล้องกับมาตรา เก้า วรรค สอง แห่งพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดคำถามว่า ท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ แล้วก็มอบหมายให้ทางสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ก็ปรับปรุงแล้วก็จัดทำข้อมูลประกอบการออกเสียงประชามติก่อนส่งให้ทางกกต.เพื่อที่จะนำไปเผยแพร่แก่พี่น้องประชาชนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับคุณผู้ฟัง รวมไปถึงเพื่อเตรียมพร้อมทำความเข้าใจกับประชาชนในการใช้สิทธิ์ออกเสียงนะครับ ก็คือออกเสียงประชามตินะครับ ควบคู่กับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันเดียวกัน แล้วก็ได้ร่วมกำหนดทิศทางอนาคตของการเมืองของประเทศไทยอย่างพร้อมเพรียงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ โดยทางครม.ก็เลือกคำถามประชามตินะครับ ก็คือสมควรมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่นะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้นะครับ แล้วก็เดินหน้าลงประชามติพร้อมเลือกตั้งนะครับ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า